สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่ติดตามชมช่อง mama 07 Channel นะคะ Welcome to my channel นะคะ วันนี้ก็จะพามาชมความสวยงามของพระอุโบสถนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นคืนสุดท้ายนะคะ เพราะพรุ่งนี้จะตัดลูกนิมิตแล้วนะคะ สวยงามไหมคะท่านผู้ชม ประดับประดาไฟสวยงามมากเลยนะคะ คุณป้าเดินเข้ามาก็มาสะดุดตาความสวยงามก็ชมซะหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูมหรสพคืนสุดท้าย ซึ่งเป็นหมอลำคณะที่โด่งดังในภาคอีสานเรานะคะ ที่จังหวัดอุดรเนาะก็คือ คณะหมอลำคณะเพชรอีสานสารสารตอนนี้ก็ทดสอบเสียงอยู่นะคะท่านผู้ชมทดสอบแสงสีเสียงเนาะโอ้โหเวทีใหญ่อลังการมากเลยค่ะท่านผู้ชมดูสิคะอะไรเห็นไหมคะว่าตั้งแต่เกิดมาคุณป้ายังไม่เคยเห็นเวทีอะไรใหญ่ขนาดนี้นะคะ เคยดูแต่ในข่าวใช่ไหมคะนี่คือของจริงนะคะท่านผู้ชม หมอลำคณะเพชรอีสานนะคะทีแรกก็คนก็น้อยนะคะ แต่หลังจากนั้นคนมาปูสาดปูเสื่อนอนแม้นึกถึงสมัยเด็กเนาะดูหมอลำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะยันสว่างเลยเนาะเออ
นาคาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับบริษัทสามปอรุ่งเรืองโลหะกิจผู้ผลิตและจำหน่ายโครงฝ้าเพดานซีไลซียูผนังกั้นห้องอุปกรณ์งานฝ้าเพดานทุกชนิดจำหน่ายขายทั้งปลีกและส่งทั่วประเทศไทยต้องบริษัทสามปอรุ่งเรืองโลหะกิจ ขอจุงมือสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับความสุขสนุกสนานด้านหน้าเวทีจากลูกหลานหมอลำเงินล้านเพชรอีสานหนุ่มธงชัย ช่วงแรกมอบหน้าที่กับพระเอกหนุ่ม น้องอาร์ตวรยศขนองศิลป์ส่งความสุขกับผลงานเพลงคาถาขุนแผนครับพี่น้อง
เออมันคืออะไรวะ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนาชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย บริยนต์กำลังศิลป์สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนเมตตาวาสนาโด่งดังกับเขาสักที ให้มีเงินมี ทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์สา ค องค์สิทธิเท้าปืนเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายองให้หน้ากูงาม คือดังพระเมรุให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู ขอบคุณครับ สาธุ ขอให้การแสดงของลูก ถูกอกถูกใจของมิตรรักแฟนใกล้เล็กด้วยเอินสาธุ
แม่ แม่ ก่อนข่อยเบิ่งก่อน โอ้ยมาถึงแล้วแม่
ถึกแล้วบ่
แม่นมาถึงแล้ว
เดี๋ยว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 
เอา
พากันคือว่าอย่างทั้งเวทีหมอลำบัดที่เนี่ย
เอา อัน พวกผู้ใดนี่อันหวัดดีค่ะ
ครับผม
แม่นผู้ใดหัวหน้าบอกค่ะ
อันนี้โคโซครับหัวหน้าแต่งตัวอยู่ครับ
ป๊าดโคศกอีหยังคือมาเป็นผู้ดีแท้มื้อนี้
ธรรมดาล่ะโคโซหมอลำวงนี้ต้องพูดดีตัว
แม่ เขามาถึงแล้วเขามาถึงแล้ว
ถึกมองแล้วบ่นะ
อันว่าจังสี่แม่ค่ะไอ้โคศก
ว่าจะไหน
หนูว่าสิเอาน้องมาฝากร้องฝากล่ำ
เอาน้องมาฝากร้องฝากลำ
มันมีความคิดความฝันแต่ว่าชู้ข่อยนี่อยู่เฮียนอยู่ซ่านมันหุกมันยาก
มันใกล้สิปิดฤดูกาลอันนี้แหละพี่นาคือบ่มา
เอาปีนี้ล่ะว่าอยู่เฮียนอยู่ซ่านมันบ่มีเงินมีคำว่าอยากให้มันเรียนต่อม.4
เอา
ม.5กับบ่มีเงินส่งแหม
อยู่บ้านเนี่ยทุกข์ยาก
ทุกข์ยาก
อยากเอาน้องเอานมมาฝากเป็นหมอร้องหมอลำ
หมอลองหมอลำฮะหาเทียมันสิได้อีเนาะแม่เนาะ
เอาเดี๋ยวถามหัวหน้าบังกันเด้อหัวหน้าธงชัยครับ
เอาไว้ยังไงล่ะครับคุณอีท
มีลูกมีหลานแถวบ้านใกล้แถวนี้ล่ะเพิ่นอยากมาสมัครเป็นนักร้องมาสมัครเป็นหมอลำแหม่รับบ่
เอาผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะบ้าน
ผู้หญิง
อยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปินสันบ่ลูก
แม่นจ้าพ่อ
โอ้อยากโด่งอยากดังคืออุ๋งอิงเป้งสันบ่
จ้า
บอกเลขคิวคืออุ๋งอิงบ่ล่ะอยากดังคือเขา
โอ้ยบ้านในฝันอยู่นอนปลาอย่างห้อนให้ห้อนขาด
ซื้อว่าจังไดล่ะลูกเอ้ย
เอาบอกเพื่อนลูกบอกเพื่อน
ชื่อน้องดิวสุธารินีจ้า
โอ้น้องดิวสุธาลีนี่เอาซื้อมวนอยู่ตัวล่ะอายุหลายปานใดล่ะ
18 ปีจ้า
กันอายุหน่อยๆยังสิพ่อมักอยู่กันเฒ่าก็ยังบ่มัก
เอาแต่แม่มัน
สิร้องเพลงหยังล่ะให้พี่น้องบ้านเฮาเพิ่นฟังกันพี่น้องทั้งหน้าเพิ่นว่ามวนพ่อก็เอาแตละบ่ยากดอก
หอบฝันมาหลังฮ้านจ้า
โอ้หอบฝันมาหลังห้านเอาร้องเบิ้งคั่นน่ะ มันสิเป็นอุ๋งอิงหรือมันสิเป็นอุกอังก็ร้องเบิ้ง
มากับ
เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศน.ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้
เอาเป็นยังไงพี่น้อง ลูกไฟรอดดีบ่เสียงดีบ่ คัดเสียงดีแต่ขอเสียงหน่อย เออไอ้แน่เว้ยน้อง
หอบเอาความฝัน
บางช่วงก็อาจจะไม่ให้ได้ยินเสียงร้องเพลงนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าคุณป้าใช้โทรศัพท์ถ่ายนะคะ ก็จะเกิดเสียงแตกค่ะ เพราะว่าลำโพงเขาเยอะมากเลยนะคะ <chuckles> มันจะทำให้เสียอรรถรสในการฟังนะคะ ก็เลยคุณป้าก็เลยปิดเสียงก่อนเนาะ ให้ดูแสงสีแล้วกันนะคะท่านผู้ชม ที่เป็นคืนสุดท้ายนะคะ คืนสุดท้ายก่อนที่จะตัดลูกนิมิตของวัดศรีวิไลบ้านฝางตำบลโพนสูงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้เช้าจะทำการตัดลูกนิมิตแล้วนะคะ ก็เลย มีการแสดงนะคะของหมอลำคณะ เพชร อีสานนะคะ ซึ่งเป็น หมอลำรุ่นใหม่นะคะ เป็นคณะหมอลำรุ่นใหม่มีแต่หนุ่มๆสาวๆนะคะ เต้นรำอย่างสวยสดงดงามนะคะ แสงสีเสียงไม่ต้องห่วงนะคะ สุดยอดมากนะคะ แต่ก่อนที่จะมีการละเล่นนะคะ ฝนได้ตกลงมาประมาณ10กว่านาทีอยู่นะคะท่านผู้ชมก็ได้น้ำเหมือนกันเนาะอากาศดีเลยแหละ <chuckles> คนก็เริ่มทยอยมานะคะ คนทยอยมาเกือบจะเต็มแล้วค่ะ หลายปีดีดักนะคะที่ ชาวบ้านหรือว่าในเขตอำเภอบ้านดุงเนี่ยนะคะจะได้ดูได้ชมนะคะ หมอลำที่ แสงสีเสียงครบรสเนี่ยนะคะ เวทีใหญ่โตอลังการเนี่ยนะคะ แทบจะไม่ค่อยได้ดูกันเนาะช่วงโควิดมานะคะท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้มีการแสดงอะไรพอถึงวันนี้มีการแสดงมานะคะ ผู้คนก็หลั่งไหลมาจากทุกทิศทุกที่เลยนะคะท่านผู้ชม ตั้งจากอำเภอตำบลหมู่บ้านอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นงานฉลองอุโบสถนะคะ ตัดลูกนิมิตคืนสุดท้ายนะคะ คืนสุดท้ายพรุ่งนี้จะมีทำการตัดลูกนิมิตแล้วนะคะ ก็สวยงามค่ะสวยงามเพราะว่าเป็นยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวเนาะ การเต้นการแต่งเนื้อแต่งตัวนะคะ ที่คุณป้าไม่ได้เปิดเสียงก็เพราะว่าเสียงแตกค่ะ เพราะว่าคุณป้าซูมเข้าใกล้ เพราะว่าอยู่ไกลนะคะ จริงๆแล้วคุณป้าอยู่ไกลเวที เพราะว่าเวลาเขาเปิด เสียงเพลงนะคะ เปิดดนตรีเนาะ คือลำโพงมันเยอะมากนะคะ รู้สึกว่าหัวใจนี่เต้นตุบตับตุบตับเลยนะท่านผู้ชม <laughs> สนุกสนานนะคะ คืนสุดท้ายเนาะ สวยงาม ซึ่งคุณป้าจริงๆก็ไม่เคยดูนะคะ ไม่เคยดูแสดงสดขนาดนี้นะคะ นี่เป็นครั้งแรกนะ จะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ที่ได้เห็นชัดๆ ได้เห็นชัดเจนเนี่ยนะคะ ในคืนนี้เนาะ นี่ค่ะ ก็หมอลำเพชรอีสานนะคะ ก็เขาก็รับจ้างแสดงทั่วไปนะคะ ตามงานต่างๆเนาะ เนี่ยใครเห็นใครสนใจนะคะ ดูสิคะการแต่งเนื้อแต่งตัวการเต้นสวยงามมากค่ะท่านผู้ชม คือเป็นหมอลำรุ่นใหม่แล้วนะคะ รุ่นใหม่ก็จะไม่มีเหมือนสมัยก่อน สมัยคุณป้าเด็กๆก็คือหมอลำเรื่องต่อกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งพระเอกนางเอกก็ร้องห่มร้องไห้เป็นเรื่องที่เศร้ามากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่นี่ไม่นะคะ ดูสิคะเนี่ย <chuckles> แต่ก็มีการละเล่นสนุกสนานด้วยนะคะ มีการเล่นตลกนิดๆหน่อยๆปะปนเนาะ แล้วก็จะเป็นการร้องเพลงแล้วก็เต้นไปด้วยเนาะ ก็ คือให้ดูแสงนะคะ ดูแสงสีนะคะ สีที่เปลี่ยนสีเขียวสีแดงสีชมพูสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แสงไฟค่ะ ดูสิคะแสงไฟก็เล่นไฟสวยนะคะ สวยงามนะคะ โอ้โห เวทีใหญ่อลังการมากนะคะ ก็สมัยก่อนเนี่ย สมัยคุณป้ายังเด็กก็คือ เอาเสื่อเอาสาดมาปูนอนดูใช่ไหมคะ จนหลับคาเนาะ อันนี้เขาแสดงยันสว่างเลยนะคะ 6 โมงเช้าเลยนะคะ ตั้งแต่ 4 ทุ่มครึ่งไปนะคะท่านผู้ชม สมัยนี้ก็จะเป็นการนั่งเก้าอี้แล้ว เพราะว่าผู้อาวุโสก็จะเยอะแล้วนะคะ เราก็จะนั่งสาดนั่งเสื่อไม่ไหวนะคะท่านผู้ชม ก็ต้องยกเก้าอี้มาคนละตัวนะคะ แต่ก็ยังมีส่วนบางส่วนที่เด็กเล็กๆนะคะ ก็อยากอยู่ใกล้ๆก็ไปปูสาดอยู่ข้างหน้านะคะ เยอะแยะ แขกมาลูกค้า ไม่ใช่ค่ะ ประชาชนคนทั่วไปนะคะ ก็เข้ามาชมก็เริ่มทยอยมานะคะ แต่ว่า หมอลำแบบนี้จะไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยนะคะ ไม่มีเหตุการณ์ตบตีกันนะคะท่านผู้ชม ที่บ้านคุณป้านี้จะสงบเรียบร้อยมากเลยนะคะ นั่งดูนั่งชมแล้วก็หลับแบบสบาย <chuckles> ตื่นมาก็ค่อยหอบสาดกลับ <chuckles> ชุดที่เขาแสดงก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ดูสิคะสวยงามมากเลยเนาะ พร้อมเพรียงกันก็มีนักร้องเข้ามาสลับกันออกมาร้องนะคะ ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ก็คุณป้าไม่เปิดให้ฟังเสียงก็เพราะลำโพงมันแตกนะคะท่านผู้ชมเสียงมันแตกก็เลย แหมมันอาจจะไม่ได้ไพเราะเพราะพริ้งและทำให้เสียอารมณ์ในการฟัง คุณป้าก็เลยต้องดับเสียงเขานะคะ ก็ดูไปแล้วกันนะคะ ดูนี่ค่ะ ดูการแสดงกันแล้วกันเนาะ เสียงก็ไม่ได้เพราะแพะอะไร นั่นนะคะ แต่ก็เพราะนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่เพราะนะคะ เพราะอยู่ไพเราะเพราะพริ้งอยู่นะคะ ก็โอเคอยู่เนาะพอได้อยู่ค่ะ แต่ว่าคุณป้าจะให้ดูแสงสีเสียงนี่แหละที่ว่าคุณป้าชอบนะคะ ถึงอยู่ไกลนะคะคุณป้าก็ ดูสิคะเนี่ยอยู่ไกลเวทีค่ะ เพราะอยู่ใกล้ไม่ได้ค่ะ เจ็บหน้าอกเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> ให้ดูค่ะให้ดูการแสดงเนาะดูไปแล้วกันนะคะท่านผู้ชมเนาะดูแสงสีเสียงที่เขาแสดงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ใครที่มีโอกาสที่ได้ไปดูนะคะ ไปดูนะคะ ไปเที่ยวชมคุณป้ากับครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่เคยได้เห็นเนี่ย รู้สึกว่าโอ้โหมีความสุขเหมือนกัน5 ทุ่มคุณป้าก็กลับแล้วค่ะฝนก็ไม่มีนะเหตุการณ์ก็ไม่มีตีกันนะคะท่านผู้ชมดีจังเลยนะคะ ที่บ้านคุณป้า จะไม่มีการตบตีไม่มีการแย่งไม่มีอะไรที่ร้ายแรงนะคะ ก็เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าเด็กๆลูกๆหลานๆมาดูก็ดูกันแบบตั้งอกตั้งใจ มีความตั้งใจที่อยากจะมาดูแล้วก็ได้บุญได้กุศลเหมือนกันนะคะ ได้บุญเพราะเราก็ทำบุญกันด้วยนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาดูเนาะอันนี้ดูฟรีนะคะทางวัดเปิดเช่า และจ้างมาให้ดูให้เราดูฟรีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนมาก็นั่งพร้อมเพรียงกันมีความสุขเหมือนกันทุกคนนะคะ คลิปนี้คุณป้าพามาเที่ยวมาชมนะคะ หมอลำเพชรอีสานนะคะ การแสดงที่วัดศรีวิไลอำเภอ บ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ เพื่อเป็นการจะตัดลูกนิมิตนะคะงานฉลองอุโบสถนะคะและตัดลูกนิมิตนะคะ ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายก่อนที่จะตัดลูกนิมิตก็เป็นหมอลำคณะใหญ่ก็คือ หมอลำเพชรอีสานนะคะท่านผู้ชมคลิปนี้คุณป้าขอจบแค่นี้ก่อนขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ